สนับสนุนโดย Gigabyte AMD RAM Klevv by B and Y Computer Biostar ASUS Phillips Monitor และ Gigabyte Xtreme Gaming สวัสดีค่ะ อยู่กับพวกเรา it-reborn เมย์ค่ะ สำหรับชาวเกมเมอร์ค่ะ หูฟังแบบไหนคะที่เพื่อนๆเนี่ยอยากได้กัน ไม่ว่านะพื้นฐานเนี่ยแต่ละคนน่าจะเหมือนกันก็คือเรื่องของความสวมใส่สบายค่ะ เพราะว่าบางทีเวลาเราเล่นเกมเนี่ยเราไม่ได้เล่นแค่แบบชั่วโมงสองชั่วโมงใช่ไหมแต่ลากยาวกว่านั้น ถ้าหูฟังที่เราใส่เนี่ยมันไม่พอดีหรือมันไม่สบายเนี่ยใส่ไปนานๆมันก็จะปวดหูค่ะ เรื่องที่สองน่าจะเป็นเรื่องของความแม่นยำของเสียง คือตัวหูฟังเนี่ยมันน่าจะช่วยให้เราเนี่ยสามารถกะระยะของศัตรูได้ รู้ได้ว่าเขาจะมาจากทิศไหนทางไหน เราจะได้วางแผนในการสู้รบได้ถูกถูกไหมคะอ่าแล้ววันนี้ค่ะเมย์มีหูฟังตัวหนึ่งจะมาแกะกล่องให้ได้ดูกันบอกเลยว่าเป็นตัวที่ตอบโจทย์มากๆกับเจ้าตัวนี้เลย HyperX Cloud Revolver สำหรับหูฟังจากค่าย HyperX ค่ะ เขาก็จะออกมาในรุ่น Cloud ทั้งหมดเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัว Cloud Core Cloud หนึ่ง Cloud สอง หรือว่า Cloud X ค่ะ แล้วอันนี้ก็คือตัวล่าสุด Cloud Revolver ค่ะ แต่ละรุ่นเนี่ยมันก็จะมีความพิเศษที่มันแตกต่างกันออกไป แต่สิ่งที่เมย์รู้สึกได้นะก็คือ Cloud ทุกรุ่นของเขาเนี่ยจะมาพร้อมกับตัว Ear Cup ที่มันใส่สบายมากค่ะ แน่นอนมันอาจจะมีขนาดที่แตกต่างกันบ้างในแต่ละรุ่น แต่เรื่องของความใส่สบายเนี่ยต้องยกให้เขาเลยค่ะสำหรับค่ายนี้อ่ะเดี๋ยวทีนี้เรามาดูตัวหูฟังตัวนี้กันก่อนเลย เริ่มที่ตัวกล่องกันก่อนค่ะด้านหน้ากล่องค่ะเขาก็มาในโทนสีดำแดงนะคะ ก็เป็นสไตล์ของ Cloud HyperX เขานั่นแหละ ด้านบนตรงนี้นะคะ มีชื่ออุปกรณ์ที่รองรับใส่มาให้ทั้งหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นตัว พี ซี นะคะ Xbox One พี เอส โฟร์ Wii U นะคะ Mac แล้วก็ตัว mobile ทั้งหลายค่ะ ก็คือเรียกได้ว่าเป็นหูฟังที่ใช้ได้กับทุกอุปกรณ์เลยทีเดียวนะคะ ด้านล่างก็จะเห็นเป็นรูปหูฟังแบบนี้ค่ะแล้วก็มีฟีเจอร์เด่นๆของเขานะคะ ใส่มาให้ค่ะ ด้านหลังกล่องค่ะ ก็จะเป็นรูปหูฟังนะคะ แบบเดียวกัน แล้วก็ใส่สเปคใส่รายละเอียดมาให้ค่ะ ตัวกล่องด้านในค่ะ พอเราเปิดออกมานะคะ มันก็จะเป็นแบบนี้ นี่เลื่อนขึ้นมา เป็นกล่องสีดำค่ะ แล้วก็มีโลโก้ HyperX อยู่ตรงกลาง อ่ะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูตัวหูฟังกันเลยค่ะ และนี่ก็คือหน้าตาของเจ้า HyperX Cloud Revolver ค่ะ อย่างแรกเลยนะที่มันเด่นสะดุดตาแล้วก็แตกต่างมาจาก Cloud รุ่นเดิมๆเนี่ยก็คือเรื่องของโครงโลหะแบบนี้ค่ะนี่สีดำแบบนี้นะคะที่เขามีมาให้ ซึ่งตัวนี้เนี่ยก็จะได้ทั้งในเรื่องของความสวยงาม แล้วก็แน่นอนเรื่องของความแข็งแรงทนทานด้วยแบบนี้ค่ะนะคะ มันก็จะไม่หักง่าย เดี๋ยวเมย์ให้ดูดีไซน์รวมๆของมันก่อนนะคะ ก็จะประมาณนี้ ดีไซน์ด้านข้างค่ะ เขาก็ยังมาในธีมเดียวกันนะคะ กับ Cloud รุ่นก่อนหน้า ก็คือจะมีโลโก้ HyperX อยู่ตรงกลาง แล้วก็ใช้เป็นโทนสีดำแดงค่ะ แต่สิ่งหนึ่งที่พิเศษออกไปก็คือขอบด้านข้างตรงนี้ค่ะ หลายๆคนก็มองไม่เหมือนกันเนาะ บางคนบอกว่านึกถึง Transformer แต่อย่างเมย์เนี่ยเมย์เห็นแล้วเมย์นึกถึงทางเข้า Cerebro คนที่เป็นแฟนพันธุ์แท้ X-Men เนี่ยน่าจะนึกออกกันค่ะ อ่ะ สองข้างก็จะเหมือนกันแบบนี้ ด้านบนเขาก็จะใช้เป็นโครงเหล็กนะคะ อย่างที่เมย์บอกไป ซึ่งตัวนี้เนี่ยถึงแม้มันจะเป็นตัวโลหะเนี่ยแต่บอกเลยว่าน้ำหนักเนี่ยมันไม่หนักนะ แล้วก็ได้ทั้งความแข็งแรงแล้วก็ความยืดหยุ่นด้วยค่ะ และตัวรัดศีรษะด้านในค่ะ เขาก็ใช้เป็นฟองน้ำนุ่มๆแบบนี้นะคะ สีเนี่ยจะมาในโทนสีดำตัดกับด้ายสีแดงแบบนี้ค่ะ แล้วก็ด้านบนตรงนี้ใช้เป็นหนังนะคะ สลักคำว่า HyperX มาให้ด้วย และที่สำคัญมันยังสามารถที่จะปรับระดับได้เพื่อให้เหมาะกับสรีระของเราค่ะ ด้านข้างของ ear cup ค่ะ นี่ ดีไซน์ของสองข้างก็จะมาเหมือนกันเลยนะคะ แล้วก็วัสดุที่เขาใช้ค่ะ จะเป็นพลาสติกสีดำแบบนี้ แล้วก็ตัดขอบด้วยสีดำ glossy ค่ะ ขนาดนะคะ ถ้าเพื่อนๆใช้ Cloud รุ่นก่อนหน้าอยู่เนี่ย จะรู้สึกได้เลยว่าตัว ear cup ของรุ่นนี้เนี่ยใหญ่พอสมควรค่ะ ด้านในของ ear cup ค่ะ เขาใช้เป็น Memory Foam HyperX นะคะ ที่เป็นลิขสิทธิ์เฉพาะของเขาเลย ก็จะนุ่มมากๆแบบนี้ค่ะ แล้วก็ผิวสัมผัสตรงนี้นะคะ จะใช้เป็นหนัง เวลาใส่เนี่ยก็จะรู้สึกสบายค่ะ แล้วด้านในตรงนี้นะคะ เขาก็ยังมีโฟมกรองเสียงมาให้ด้วยค่ะ เดี๋ยวเมย์ลองใส่ให้ดูค่ะ นี่ อุ้ย ถูกฝั่งป่ะนะ นั่นไงเห็นไหมบอกแล้ว อย่างนี้ค่ะอ่า พอเวลาใส่นะคะ อย่างที่บอกไปว่าตัว ear cup เนี่ยมันจะถูกปรับระดับให้เหมาะสมกับสรีระของเราค่ะ รวมไปถึงตัวรัดศีรษะด้านบนด้วย เดี๋ยวเมย์หันข้างให้ดู ก็เก็บได้มิดนะคะ ถามถึงเรื่องของเสียงรบกวนจากด้านนอก มันก็ยังได้ยินอยู่ แต่เมย์ว่าถ้าเราเปิดเพลงหรือว่าเราเล่นเกมอะไรไปแล้วเนี่ย แทบจะไม่ได้ยินเลยแหละ ทีนี้มาดูตัวสเปคของมันกันนิดนึงค่ะ ตัว driver ที่เขาให้มาเนี่ยขนาด ห้าสิบมิลลิเมตรนะคะ ซึ่งเขาดีไซน์มาใหม่ด้วย ตัวนี้เนี่ยมันจะปล่อยเสียงออกมาทิศทางเดียว เพราะฉะนั้นเสียงที่ออกมาเนี่ยมันก็จะตรงกับตำแหน่งของหูเรามากขึ้นค่ะ เสียงที่เราได้ยินมันก็จะชัดเจนมากยิ่งขึ้น ส่วนคลื่นความถี่ที่เขารองรับนะคะ จะอยู่ตั้งแต่ สิบสอง ไปจนถึง สองหมื่นแปดพัน เฮิรตซ์ ซึ่งเป็น range ที่กว้างมากๆนะ แล้วตัวนี้เพราะฉะนั้นค่ะ เรื่องของการเก็บรายละเอียดของเสียง ไม่ว่าจะเป็นย่านต่ำย่านสูง ตัวนี้ทำได้ดีแน่นอนค่ะ เวลาเพื่อนๆเอาไปเล่นเกมนะ ก็จะได้เปรียบมากๆ เพราะว่าจะสามารถกะระยะได้เลยว่าเนี่ยศัตรูจะมาจากทิศไหนทางไหน แล้วก็จะวางแผนการสู้รบได้ก่อนเลยค่ะ แต่ไม่ใช่เหมือนเมย์นะ ถ้าใส่ผิดข้างสับฝั่งกันเมื่อกี้เนี่ยก็ช่วยไม่ได้นะ ตัวสายค่ะที่เขาให้มาก็จะถอดออกไม่ได้แบบนี้นะคะ แล้วก็จะเป็นสายถักสีดำ เส้นเนี่ยมีขนาดใหญ่พอสมควรเลย ความยาวจะอยู่ที่ หนึ่ง เมตรค่ะ แล้วก็ตัวแจ็คที่เขาให้มานะคะ จะเป็นแบบ สามจุดห้า มิลลิเมตร สี่ pole และสำหรับคนที่รู้สึกว่าเฮ้ยตัวสายที่ให้มาเนี่ยมันสั้นไปหรือเปล่า เขามีอุปกรณ์ bundle มาให้ค่ะ ก็คือตัวนี้เลย อันนี้ค่ะก็จะเป็นสายต่อพร้อมกล่องควบคุมนะคะ ซึ่งตัวสายที่เขาให้มาเนี่ยก็เป็นสายถักสีดำแบบเดียวกับตัวหูฟังเลยค่ะ ความยาวจะอยู่ที่ สอง เมตร แจ็คที่เขาให้มาค่ะ ก็จะมีทั้งหูฟังแล้วก็ไมโครโฟนนะคะ เป็นแบบ สาม pole และนี่ก็คือหน้าตาของตัวกล่องควบคุมค่ะ ด้านบนนะคะ เขาก็จะมีพอร์ตสำหรับเชื่อมต่อเข้ากับตัวสายหูฟัง แล้วก็ด้านหน้าที่เห็นตรงนี้ค่ะ จะเป็นตัวเปิดปิดไมโครโฟนนะคะ ถ้าโชว์สีแดงแบบนี้แสดงว่าไมโครโฟนเนี่ยปิดอยู่ค่ะ แต่ถ้าเปิดขึ้นมา ตัวนี้นะคะ ก็คือแสดงว่าไมโครโฟนเนี่ยเปิดใช้งานได้ค่ะ ด้านข้างนะคะ จะเป็นตัวปรับลด volume ค่ะ ถ้ามาทางนี้นะคะ ก็คือดูตามเครื่องหมายได้เลย อันนี้คือปรับเพิ่ม แล้วก็ถ้าหมุนมาทางนี้ค่ะ จะเป็นการปรับลดนะคะ ส่วนด้านหลังเขาก็มีคลิปมาให้ด้วย และอุปกรณ์ bundle อีกอย่างหนึ่งที่เขาแถมมาให้ค่ะ ก็คือเรื่องของตัวไมโครโฟนนะคะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยเขาให้มาเป็นก้านยาวสีดำแบบนี้ ตรงปลายสุดตรงนี้ค่ะ เป็นบริเวณรับเสียงของเขานะคะ เดี๋ยวเมย์ให้ดูด้านใน อ่า ก็ใหญ่พอสมควรเลยค่ะ แล้วก็ปลายฝั่งนี้เนี่ยจะเป็นตัวแจ็คนะคะสำหรับเชื่อมต่อเข้ากับตัวหูฟัง ซึ่งที่เราจะเสียบเข้าไปเนี่ยมันจะเป็นฝั่งซ้ายค่ะนะคะ เขาจะมีพอร์ตมาให้แบบนี้ เราก็แค่เสียบเข้าไป เรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวเมย์ลองสวมให้ดูอีกรอบค่ะ เพื่อที่จะทดสอบตัวไมโครโฟนกัน นี่ แล้วการทดสอบในวันนี้นะคะ เมย์ก็จะใช้เป็นตัวสมาร์ทโฟนธรรมดาของเมย์นี่แหละ เสียบเข้าไปแบบนี้ค่ะ อ่ะ เริ่มทดสอบกัน ทดสอบไมโครโฟนหูฟัง Cloud Revolver นะคะ ได้ยินกันชัดไหมเอ่ย อย่างหนึ่งค่ะ เวลาที่เราจะใช้ไมค์แบบนี้ก็คือเรื่องของการปรับตัวไมโครโฟนนะคะ บางคนคิดว่าเฮ้ย ต้องเอามาใกล้ๆปากแบบนี้สิมันถึงจะดี จริงๆแล้วเนี่ยมันอาจจะไม่ใช่เสมอไปนะ เพราะว่ายิ่งไมค์ใกล้ปากเราเท่าไหร่เนี่ยมันอาจจะมีเสียงเพอะเสียงอะไรที่มันแบบประมาณนี้ค่ะ เวลาเราพูดตัวพอพานเพื่อนๆพิเศษเนี่ย เพราะฉะนั้นเมย์จะรู้สึกว่าตำแหน่งที่เหมาะสมที่สุดนะคะ เวลาจะพูดเนี่ยก็คือจะประมาณนี้ นะคะ เพราะว่าตำแหน่งนี้เนี่ยถึงเผอะก็เผอะไม่มาก มาก เฮ้ย มีเอ็กโคด้วย ถึงมากก็มากไม่เยอะ เยอะ เฮ้ย เจ๋งอ่ะ ไม่มีเอ็กโคด้วย จะบ้าเหรอ อ่ะมาดูสเปคของไมโครโฟนกันนิดนึงค่ะ ตัวนี้เนี่ยความถี่นะคะจะอยู่ที่ ห้าสิบถึงหนึ่งหมื่นแปดพัน เฮิรตซ์ค่ะ แล้วเขาก็ยังมาพร้อมกับเทคโนโลยีพิเศษด้วยนะคะ ก็คือการตัดเสียงรบกวนภายนอก ซึ่งตัวนี้เนี่ยในห้องเมย์ตอนนี้นะ เสียงรบกวนภายนอกมีอยู่อย่างเดียวก็คือเรื่องของแอร์ค่ะ ไม่รู้ว่ามันจะดังไปไหนนะ แล้วเจ้าเทคโนโลยีนี้เนี่ยมีหลายๆคนอยากได้มาก โดยเฉพาะพวกเทพทั้งหลายนะ พวกหัวหน้าแก๊งอะเวลาเล่นเกมก็ เฮ้ย เอ็งไปฆ่าคนนั้น ไปตัดหูคนนี้ สักพักเดียวแม่ตะโกนมา ไอ้เปียกไปกินข้าว ครับแม่อุ้ยจบเลย ไอ้ความโหดที่สั่งสมกันมาเนี่ย อ่ะก็เรียบร้อยค่ะสำหรับการทดสอบไมโครโฟนของเราในวันนี้นะคะ แต่ว่าหูฟังในตัวนี้เนี่ยมันยังมีอุปกรณ์ bundle อีกชิ้นหนึ่งมาให้เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ และอุปกรณ์ bundle ชิ้นสุดท้ายค่ะ ก็คือตัวนี้เลย Information Guide แล้วก็ Quick Start Guide ค่ะ เพื่อนๆที่ซื้อไปนะคะ ก็สามารถที่จะศึกษาจากตรงนี้ได้เลย เพราะว่าเขาก็มีรูปภาพมีอะไรมาให้ด้วยค่ะ ก็เรียกได้ว่าใช้งานได้ง่ายๆ ไม่ยุ่งยากอะไรค่ะอ่ะทีนี้มาพูดถึงตัวหูฟังตัวนี้กันอีกสักนิดนึงนะคะ ต้องบอกเลยว่า HyperX เนี่ยยังคงยึดมั่นอยู่ในจิตวิญญาณของการเป็นเกมเมอร์สายดำแดงค่ะ นี่ดีไซน์ออกมาได้สวยถูกใจมากๆนะคะ แล้วก็เรื่องของระบบเสียงเนี่ยย่านความถี่ต่ำของเขาเนี่ยได้ถึง สิบสอง เฮิรตซ์นะ คนที่ชอบฟังเพลงแบบแนว อี ดี เอ็ม สายตื๊ดหรือว่าแนวเมทัลเนี่ยรับรองว่าเบสเนี่ยลงลึกแน่นอนนะคะ หรือว่าคนที่แบบชอบดูหนังสงครามอะระเบิดลงตึม นี่เสียงมันจะได้ต่ำแล้วก็ลึกไปแบบนี้เลย มันจะไม่แบบขาดขาดหายหายแบบตึม แบบนี้นะคะ เราจะไม่ได้ยินอะไรแบบนั้นเลย แล้วก็ย่านความถี่สูงค่ะ มันก็ได้สูงจนถึง สองหมื่นแปดพัน เฮิรตซ์นะ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยหูของคนเราเนี่ยมันก็ไม่ได้ได้ยินขนาดนั้นหรอก แต่ว่ามันก็อาจจะมีบ้างช่วงพีคอย่างเช่นแบบฟิว งี้ขนาดเสียงเมย์แหลมสูงแล้วนะ เมย์ก็เชื่อว่ามันยังไม่ถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน เฮิร์ตซ์หรอกค่ะ เพราะฉะนั้นข้อดีของหูฟังตัวนี้เนี่ยก็คือ range เนี่ยมันจะกว้างมากๆ คนที่ชอบเล่นเกมแนว เอฟ พี เอส หรือว่า first person shooting เนี่ยน่าจะถูกใจกัน เพราะว่ามันจะเก็บรายละเอียดเสียงได้แบบชัดเจนเลยนะ อย่างเวลาที่มันมีกระสุนวิ่งผ่านล่างแล้วมันก็จะเป็นฟิวตึก แบบนี้ <laughs> มันก็ได้ยินเสียงชัดเจนครบหมดเลยค่ะอ่ะ ส่วนเรื่องของราคานะคะ เมย์บอกให้กันสักนิดนึง ตัวนี้เมย์เช็คจาก Lazada จะอยู่ที่ประมาณ สี่พันห้าร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ ใครที่สนใจก็ลองไปหาซื้อกันดูนะคะ และสำหรับวันนี้เมย์ก็ต้องขอขอบคุณ HyperX ที่ส่งหูฟังดีๆแบบนี้มาให้เรารีวิวค่ะ แล้วก็ขอขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีท่านอื่นๆด้วยนะคะ ดูแลเรามาอย่างดีตลอดเลย เทปหน้าเมย์จะมีอะไรดีๆมาให้ชมกัน ก็อย่าลืมติดตามกันค่ะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ